สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำอาหารปลาแบบลดต้นทุนนะครับ อุปกรณ์ก็คือจะมี ห้าอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือข้าวนะครับ อ่านี่เรา เราหุงให้มันสุก อย่างที่สองก็คือ ขี้วัวนะครับ หรือว่ามูลวัว นี่ครับ เอาที่ที่มันแห้งนะครับ อ่า อย่างที่สามก็คือเศษผัก อันนี้ผมเอาผักบุ้งนะครับ แล้วก็มาหั่นหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆ อย่างที่สี่ก็คืออันนี้ รำละเอียดนะครับ รำข้าว อย่างที่ห้าก็คือ กากน้ำตาลนะครับ ทั้งหมดก็จะมีห้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการทำอาหารปลาแบบลดต้นทุนนี้ จะทำ แบบไหนแล้วก็จะได้ผลแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมครับ โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันนะครับ นี่ข้าวนะครับ แล้วก็มาใส่ในนี้เลย อย่างที่สองครับ นี่ มูลวัวนะครับ เทให้หมดเลยนะครับ นี่ไปด้วยเด็ก ครับโอ
อืม
เคที่ สามก็คือนี่ครับ ผักนะครับ เทให้หมดเลยนะครับ ใส่ให้หมดเลย โอเค อย่างที่สี่ครับ นี่ครับ รำละเอียด โอเคจากนั้นแล้วก็ มาคลุก คลุกให้มัน เข้านะครับ เหมือนข้าวยำนะครับ อ่า แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน ให้หมดเลยนะครับ คลุกให้เข้า เข้าหมดให้หมดเลยโอเค เดี๋ยวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันเป็น นี่ครับ ปั้นได้นะครับ อ่า อีกอย่างคือนี่ครับ กากน้ำตาลนี่ก็สำคัญนะครับ ก็เท เอาให้หมดเอามาในแก้วครับ โอเคจากนั้นก็ คลุก เขาให้มัน เข้ากันนะครับ นี่ครับ อาหาร ปลา แบบลดต้นทุน
เหม็น
นี่ครับ กลิ่นก็ หอมนะ <laughs> กลิ่นหอมนะครับ ปลาชอบไหมครับ เหมือนข้าวยำเลยนะครับ นี่นะครับ เราคลุกสักพักดูเห็นไหมครับ นี่ เราก็สามารถ ปั้นเป็นก้อน ถ้าเราจะเก็บไว้ให้ให้นานแล้วก็ ปั้นเสร็จแล้วแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งนะครับ มันก็จะลอยน้ำแต่ถ้าหากว่าเราจะให้ปลากินเลย ปลาแบบนี้ก็ได้ครับ เราก็แค่ปั้น ให้มันเป็นก้อนแล้วก็ โยนในน้ำปลามันก็จะ ลงไปกินเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสูตรนี้ รับรองว่า ปลากินอร่อย และก็ลดต้นทุน ชัดเจนนะครับโอเคครับขอบคุณ สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปใหม่ของเรานะครับขอบคุณครับ โอเคครับนี่คืออาหารที่เราทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาตาก แดดนะครับให้มันแข็งตัวสิก่อน ถ้าหากว่าเราไม่ตากแดด เวลาเรา เราปาลงในบ่อ มันจะละลายแล้วก็มันจะจมน้ำแต่ถ้าแต่ถ้าเรา ตากแดด มันจะแข็งแล้วก็ มันจะ ลอยลอยน้ำ อีกอย่างเราสามารถเก็บได้หลายวันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลา ปลาเวลาเราใส่ในบ่อเนี่ยปลามันจะกิน แย่งขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดูคลิปถัดไปครับผม